ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนที่ห้าสิบเอ็ด กรุงเทพ-เชียงใหม่ครับ
หนึ่งออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
ก็เปลี่ยนหัวรถจักรนะใช้อัลสตอมสี่หนึ่งสี่เก้าทำขบวนนะ
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีเชียงใหม่ค่ะ Next stop บางเขน station thank you
ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะ
ผู้โดยสารอย่าขึ้นลงขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งได้รับอันตรายได้ค่ะ ในชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ ท่านที่มาส่งญาติมิตรของท่านขอความกรุณาอย่าขึ้นไปส่งญาติมิตรของท่านบนขบวนรถเพราะท่านปีนไปกับขบวนรถได้ค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวน รถด่วนพิเศษดีเซลปรับอากาศขบวนสามเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานี มีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลปรับอากาศขบวน สามเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานีมีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please, the train now from train number two nine from Bangkok to
ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะครับ